ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 แรม 5 ค่ำ เดือน 3 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ให้ทำใจให้ร่าเริงแจ่มใสขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ งานมันเหนื่อย แต่ก็อย่าเคร่งครัด หรือเคร่งเครียดนัก ผ่านจะสร้างความเครียดให้กับคนรอบข้างโดยเปล่าประโยชน์ งานวันนี้ก็ราบรื่นเป็นปกติ แต่คุณเองที่ไม่ค่อยจะพอใจ เพราะอยากจะให้ดีกว่านี้ การเงิน คุณหวังจะเดินทางหรือใช้เงินในการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวต่างประเทศ วันนี้วิธีการมองโลกของคุณจะทำให้คุณเห็นช่องทางในการทำรายได้อย่างเด่นชัดกว่าผู้อื่น การเงินถือว่าสะพัดดี แต่ก็มักจะหมดเปลืองไปกับของฟุ่มเฟือยหรือการท่องเที่ยว ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองต่างคนต่างเอาแต่ใจ ทำให้เกิดปัญหามีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ให้ระวังเรื่องเงินทองที่อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ตามมา คนโสด คุณเหนื่อยกับการตามหาคนที่ใช่ ที่ไม่รู้ว่าจะมีอยู่ในโลกนี้หรือเปล่า ใจเย็นๆนะคะ วันนี้ยังไม่ใช่วันของคุณ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้จะมีการตัดสินใจในงานที่ค่อนข้างสำคัญ และต้องใช้ความรอบคอบเที่ยงธรรมและหลักแหลม ซึ่งต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการวิเคราะห์ที่เป็นมืออาชีพ คุณมีเกณฑ์เด่นดังในงานที่คุณทำ หากมีการสอบแข่งขัน คุณก็จะเป็นผู้มีชัย เป็นคนที่ถูกเลือก การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินจากงานพิเศษ งานใหม่ หรือได้เงินฟลุกๆ มีโชคทางการเงิน บางคนจะได้ปรับขึ้นเงินเดือน ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนในครอบครัว หรือได้ลาภโดยเสน่หา ความรักและครอบครัว คุณไม่เหน็ดเหนื่อยที่จะต้องตามตื้อ รู้สึกท้าทาย และอยากเอาชนะใจเขาให้ได้ คนโสดวันนี้ฮึกเหิมเป็นพิเศษในการจีบ ส่วนคนมีครอบครัว ให้ระวังสุขภาพของคนในครอบครัวที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมากเกินไป สีมงคล สีเขียว เสริมความภูมิฐาน ความนับถือ และอิทธิพล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสง่างาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้คู่แข่งดูจะมีชัยเหนือคุณ เพราะคุณเอาแต่ใจและดื้อรั้น จนเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ทำให้เสียงานได้ ขอให้มองข้ามปัญหาเล็กน้อย และมุ่งทำงานตรงหน้าให้สำเร็จจะดีกว่าค่ะ การเงิน วันนี้คุณจะหาเงินได้มาก แต่ก็ต้องจ่ายมาก และส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายไปเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น วันนี้อาจถูกหยิบยืมเงิน ซึ่งคุณก็มักจะใจดี ถือว่าทำบุญ งานเกี่ยวกับสาธารณกุศลจะมีรายรับมากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว จะต้องปวดหัวหรือยุ่งยากเพราะบริวารอายุน้อยในครอบครัว ยังต้องดูแลให้ดี เพราะพวกเขาจะดื้อรั้นจนก่อเรื่อง คนโสดอาจต้องเจอคนเอาแต่ใจที่ทำให้คุณต้องขอตัวอยู่ห่างๆ ยังไม่เหมาะจะสานสัมพันธ์ใดในวันนี้ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานของคุณจะโดดเด่นมาก ยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับการเงิน การหมุนเงิน หรือการใช้เงินต่อเงิน จะยิ่งเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี คุณจริงจังกับการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด หากเป็นลูกจ้าง พนักงานประจำ อาจจะได้พบกับหัวหน้างาน หรือนายจ้างที่ดีและซื่อสัตย์ การเงิน การเงินโดดเด่นดีมาก ที่เคยลงทุนไว้จะออกดอกออกผล งอกเงยเป็นเงินทองให้คุณพอใจ มีเกณฑ์ได้ซื้อสินทรัพย์เพิ่ม หรือได้ลงทุนก้อนใหญ่ งานที่มีการเดินทางไม่อยู่ติดที่ จะทำเงินให้กับคุณได้มากกว่างานทุกแขนง ความรักและครอบครัว ความรักของคุณน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยพลัง คุณจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ที่หลายคนต้องเหลียวมอง ยิ่งเป็นชายหนุ่มโสด คุณจะเตะตาสาวน้อยสาวใหญ่เป็นพิเศษ ด้วยบุคลิกที่ดูเข้มแข็ง ไม่กลัวใคร และคุณมักจะไม่เลือกคนที่ทอดสะพานให้ คนรัก ครอบครัวจะได้มีการเดินทางไกลร่วมกัน สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ควรงดการลงทุนไว้ก่อน ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วน หรือรอให้ผ่านพ้นความสับสนในการตัดสินใจ แล้วจึงใช้ใจที่เป็นกลางตัดสินอีกที คุณมักจะนึกถึงแต่ผลประโยชน์ จนลืมความถูกต้องเหมาะสม ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาในการงานขึ้นได้ในอนาคต การเงิน อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะ อย่าเพิ่งซื้อของที่มีราคาสูง หรือให้ใครหยิบยืม พยายามอย่าสร้างหนี้ในวันนี้ ควรอยู่นิ่งๆ เพราะมีเกณฑ์ที่เงินจะขาดมือ ถูกโกง หรือทำให้คุณต้องปวดหัวกับการหมุนเงิน วันนี้จะหาเงินยากค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของคุณจะโดดเด่น มีเสน่ห์มาก มีความกระตือรือร้น และทุ่มเทในการแสดงความรักให้กับคนที่คุณถูกใจ หากจีบใครอยู่ จะได้รับการตอบสนองในทางที่ดี ความร่าเริงและวางตัวได้อย่างสุภาพน่ารักของคุณ จะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนหลงไหล คนมีครอบครัวอาจได้มีการท่องเที่ยวร่วมกัน ทำให้มีความแน่นแฟ้นในครอบครัวมากขึ้น สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณชอบทำงานคนเดียว เพราะต้องการความเป็นอิสระในการตัดสินใจ ไม่อยากขึ้นอยู่กับใคร วันนี้ลุยเดียวจึงถูกใจคุณมากกว่าทำงานเป็นกลุ่ม แต่หากต้องทำงานร่วมกับใคร ให้ระมัดระวังความมั่นใจที่มากจนเกินไปของตนเองไว้ด้วยนะคะ การเงิน วันนี้อาจต้องเหนื่อยหนักกับเรื่องเงินสักหน่อย ระวังการถูกหยิบยืม หรือถูกหักคอในเรื่องเงินทองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้จะขอให้ใครช่วยเหลือก็คงต้องผิดหวัง เงินที่เข้ามาก็ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ค้าขายก็มีสิทธิ์ต้องขายอย่างขาดทุน งานรับจ้างมักจะไม่ได้ค่าจ้างสมค่าแรง ความรักและครอบครัว คนโสดไม่กระตือรือร้นที่จะตามหาความรักอีกแล้ว การใช้ชีวิตคนเดียวก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร คนที่คบหากันยังไม่มีแพลนที่จะอยู่ร่วมกันอย่างจริงจัง รักค่อนข้างเฉยชา เบื่อหน่ายกัน ยังไงก็ให้ความสนใจกับคนรักของคุณให้มากขึ้นอีกหน่อย เพื่อความสงบสุขในครอบครัวค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่น เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการงาน เป็นวันที่คุณได้หยุดภาระหน้าที่ และได้ทำอะไรอย่างที่คุณอยากทำ มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวพักผ่อน หรือไปร่วมงานสังสรรค์รื่นเริง คนที่ประกอบการงานเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง จะมีความก้าวหน้าและรุ่งเรืองเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะทำให้คุณต้องเสียเงิน หรือการทะเลาะเบาะแว้งจากความใจร้อนของคุณ มักจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี โดยเฉพาะจะเกิดความเสียหายกับทรัพย์สินและเงินในกระเป๋าของคุณ วันนี้ไม่เหมาะกับการซื้อของชิ้นใหญ่ หรือนำเงินไปลงทุน ออกเงินกู้ เพราะจะเสียผลประโยชน์ หรือเกิดความผิดพลาดสูง ความรักและครอบครัว ชั่วโมงนี้ ความรักความโรแมนติกใดไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตคุณ คุณมุ่งมั่นในการสร้างอนาคต เก็บเงินเพื่อความมั่นคงที่แท้จริงของชีวิต ไม่ว่าคนมีครอบครัวหรือคนโสด วันนี้ขอผ่านเรื่องรักไปก่อนค่ะ ปากท้องสำคัญกว่า สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงินและอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน พลังเยอะ งานยาก งานหิน คุณสู้ไม่ถอย มีความโดดเด่นในเรื่องความตั้งใจ และความกระตือรือร้น วันนี้งานจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักหน่อย อยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องกัดไม่ปล่อยเท่านั้น แต่ให้รู้จักสร้างมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานด้วย จะได้ราบรื่นขึ้นค่ะ การเงิน วันนี้ยังต้องรอไปก่อน คุณไม่มีดวงในการเสี่ยงโชค หรือแม้แต่เงินที่คาดหวังว่าจะได้ ก็จะยังไม่ได้ตามที่หวัง หากมีเจ้าหนี้ คุณจะค่อนข้างเครียด เพราะยังหมุนเงินมาจ่ายไม่ทัน ระวังจะต้องเสียเงินทองจำนวนมาก ไปกับการเข้ารับการรักษาพยาบาลไว้ด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว ความรักสุขงอม มีเกณฑ์ที่คู่รักที่รักกันมานาน จะได้ร่วมตกลงปลงใจเข้าพิธีวิวาห์หากทะเลาะหรือแยกกันอยู่ วันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ถือเป็นวันดีในการเข้าไปง้อขอคืนดี ส่วนคนโสดสนิท บางทีก็เลือกไม่ถูกว่าจะจีบใคร แต่วันนี้คุณมีแผนการดีๆ ที่จะเอาชนะใจคนที่คุณหมายตาไว้แล้ว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพ เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที